การส่งหนังสือจาก พอ ถึงอื่นๆ สร้างหนังสือจากภายใน จากนั้นพิมพ์เลขที่หนังสือ ขั้นที่สามเลือกวันที่ส่ง ขั้นที่สี่เลือกหน่วยงานที่ต้องการส่งถึง ขั้นที่ห้าพิมพ์ตามแบบ ขั้นที่หกพิมพ์รายละเอียดเรื่อง เรียน เจ็ดเลือกประเภทหนังสือ แปดกดจัดเก็บ เก้าออกเลขหนังสือ เลือกทะเบียนส่ง แล้วกดดำเนินการต่อ สิบพิมพ์แนบไฟล์ เลือกไฟล์ที่ต้องการจะส่ง กดตกลง สิบเอ็ดกดส่งหนังสือ สิบสองเลือกหน่วยงานที่ต้องการแจกจ่าย พิมพ์ไปที่หน่วยงานอื่นๆ แล้วก็เลือกตามแนบ คลิกตามแนบแล้วกดตกลง จากนั้นกดส่ง จบ